พี่น้องครับสวัสดีครับ กลับมาพบรายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ วันนี้ไฟเขียวไฟแดงไม่มีนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าอะไรฮะก็ ลุ้นกันเอาเองแล้วกัน มีป่ะเนี่ย ไม่มีนะครับ ทำไมก็จอดอ่ะ เนี่ยไหมพี่น้องบางครั้งนี่จังหวะมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ การขับรถอ่ะ ต่างฝ่ายต่างก็เกรงใจกันมันวันนี้ไฟแดงไฟเขียวไม่มีตรงแยกวัดกุดนะครับ เพราะถ้าตัดสินใจไม่ดีเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ คือก็ออกก็ออกเลยนะครับหรือไม่ก็ส่งสัญญาณมือใครจะออกก็ส่งสัญญาณมือนะ คือการ ส่งสัญญาณเนี่ยสำคัญนะครับถูกไหมฮะ คือจะได้รู้ว่า ใครจะออกหรือใครไม่ออกยังไงเนี่ย ก็เหมือนกันในส่วนของคริสเตียนนะครับ พระเจ้าก็ส่งสัญญาณมาหลายครั้งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการพิพากษาที่จะมาถึง ดูจากเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าความบาปของมนุษย์นี่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ใช่ไหมเหมือนยุคของโนอาห์อย่างเงี้ย พระเจ้าดูแล้ว ไม่ไหวครับ พูดง่ายว่าต้องล้างกันเลยนะฮะล้างโลกกันเลยนะครับให้น้ำท่วมโลกตอนนั้นนะครับ คิดดูพี่น้องครับเหลือครอบครัวเดียวนะครับที่รอดนะครับ ก็คือครอบครัวโนอาห์ที่เชื่อฟังพระเจ้า ก็มีโนอาห์ภรรยาโนอาห์ลูกชาย3คนลูกสะใภ้อีก3ใช่ไหมฮะ6 7 8มนุษย์เหลือแค่8คนตอนนั้นพี่น้องคิดดูแล้วกันนะครับแล้วมาเริ่มต้นใหม่หมด นะลูกชายโนอาห์ก็เชมฮามยาเฟต เนี่ยหลังจากที่ออกจากเรือแล้วนะครับพระเจ้าให้น้ำลดลงแล้วเนี่ย ก็ได้กระจายกันไปพี่น้องครับ มนุษย์ก็เริ่มที่จะขยายเผ่าพันธุ์กันไปเนี่ยอย่างเชมเนี่ยก็ทางเอเชียฮามก็แอฟริกายาเฟตก็ยุโรป เนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นนะพี่น้อง คือสำหรับผมในทุกเหตุการณ์ไม่ได้บังเอิญนะ ผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ให้ข้อคิดหลายด้าน ผมเองก็มีโอกาสที่จะไปฝึกนะตอนนี้ฝึกบินกันบังคับบินเครื่องบินเล็กนะครับ เป็นเครื่องบินโฟมฮะธรรมดานี่เองนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่ว่า จะแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่กับตอนที่เราบังคับวิทยุเนี่ยครับ เครื่องบินแพงนะครับตกมาทีก็เป็นหมื่นเป็นแสน นะ ดังนั้นเนี่ยคนที่เขาจะฝึก เครื่องบินเล็กจริงๆเนี่ยเขาจะ สร้างแบบเครื่องบินแบบง่ายๆนะกับโฟมง่ายๆก่อนนะต้นทุนประมาณเนี่ย1,000 2,000 แล้วก็ฝึก บินก่อน ฝึกแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้ได้ก่อน อย่างนิ้วนะที่อยู่ที่วิทยุบังคับเนี่ยนะก็ต้อง ฝึกเหมือนกันนะฮะการมองการแก้อาการ นะของเครื่องบินที่ อยู่ข้างบนนะครับก็ต้องให้มันชัดเจนไม่งั้นจะมีปัญหาแน่นอน วันนี้ก็มีงานนะ งานจบของโรงเรียนไม่แน่ใจว่าตรังคริสเตียนหรือบัวนะครับ ผมเลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะกลุ่มอธิษฐานก็น่าจะมีนะครับแต่อาจารย์ประสงค์อาจจะไม่ได้อยู่ อาจารย์ประสงค์ก็ต้องขึ้นไปประกอบพิธีนะ ส่วนทีมผู้รับใช้อื่นๆนะครับก็คงร่วมกันอธิษฐานเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับวนตลาดไปอีกสักรอบนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยปัญหาก็คือลมแรงเนี่ยลมแรงถึงแม้ว่า ผมจะมีครูผู้ช่วยนะครับเขาเรียกว่ามีสายเทรนเนอร์ระหว่างเครื่องต่อเครื่องเนี่ย นะครับ แต่เมื่อช่วงจังหวะที่เลี้ยวครับพอเลี้ยวเนี่ยปีกมันจะกินลมมาก แล้วก็ตัว servo ของผมเนี่ยไอ้ที่มันติดเครื่องมาเนี่ยคุณภาพมันต่ำ นึกออกไหมครับ คือเราซื้อเครื่องบินมาเนี่ยนะราคาไม่สูงมากเนี่ย ตัว servo ตัวที่ดึงคันชักคันส่งเนี่ยตัว aileron หรือตัวเลี้ยวของเครื่องบินเนี่ย มันเป็นพลาสติก มันไม่สามารถที่จะดึงกำลังเยอะได้ ก็ก่อให้เกิดอาการเพี้ยนพอเพี้ยนเสร็จแล้วไปเลย มันก็ไปกับลมเลยพี่น้องครับ ไปตกสักไกลเลยนะฮะ ผมคิดว่าเสียไปแล้วนะครับคิดว่าเครื่องบินลำนี้ผมจบแล้วนะครับไปตกที่ไหนไม่รู้เพราะมันหายไปเลยนะฮะ ก็ต้องขอบพระเจ้าที่พระเจ้าเมตตานะครับให้เพื่อนๆนะครับเนี่ยเพื่อนใหม่ๆเหล่านี้นะครับ บางคนผมก็ยังไม่ได้สนิทเลยนะครับ เขาก็มีมอไซค์ไม่รู้เขาขี่มอไซค์ไปตามให้ฮะโอ้โหขอบคุณพระเจ้ามาก ไปเจอนะครับโอ้โหไปไกลมากบอกไปตกใกล้ๆกับเต็นท์รถแล้วไปค้างอยู่บนต้นไม้ด้วย จริงๆไม่รู้ด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยวิ่งมาบอกว่าใช่พี่มาตามหาเครื่องบินบังคับไหมผมบอกใช่ เด็กคนเนี้ย ค้างอยู่บนต้นไม้ที่นู่น ทีมงานของเราก็ไปกันเลยพี่น้องครับไปเอากลับมา เขาก็ให้เด็กคนนั้นนะครับอุตส่าห์มาบอกนะฮะก็ให้ไป200ผมก็จ่ายให้ไป200ผมเลยนึกถึงอะไรครับนึกถึงตอนที่ โลดฮะถูกจับตัวไปพี่น้องจำได้ไหมครับก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยมาบอกอับราฮัม ให้ไปช่วยโลด ผมคิดถึงพระคัมภีร์เลยครับ ว่าเนี่ยพระเจ้าก็เตรียมเด็กคนหนึ่งไว้นะงั้นก็บอกไม่มีทางเจอเลยฮะเพราะว่าไม่มีใครรู้ เด็กคนนี้มาก็ได้พระพรไปได้200 บาทก็ยินดีที่จะจ่ายนะครับ แล้วตัวเครื่องบินผมเนี่ยไอ้ตรง เหล็กที่เขาเรียกว่าแกนเหล็กของปีกเนี่ยมันงอเลยฮะต้องถอดปีกออกมาเดี๋ยววันนี้ต้องดัดนะครับ ทำการซ่อมแซมไป ก็เหมือนกันพี่น้องครับ ชีวิตคริสเตียนบางครั้งเราผิดพลาดนะครับก็ต้องมาซ่อมแซมกันไป นะ พี่เลี้ยงก็คอยที่จะหนุนใจนะครับ หนุนใจกันไปดำเนินชีวิตต่อไปก็เหมือนกัน ถ้าผมเกิดอาการกลัวแล้วก็ท้อใจไม่เอาแล้วผมไม่บินแล้วพอกันทีก็จบกันใช่ไหมฮะ ทุกคนบอกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ มีผิดมีพลาดทุกคนไม่ใช่ปุ๊บปั๊บจะบินได้เก่ง ก็ต้องยอมจ่ายราคา ก็เหมือนกันก็มองมาที่ พี่น้องคริสเตียนมือใหม่ทุกคนใช่ไหมฮะ ไม่ใช่เชื่อวันแรกปุ๊บอธิษฐานเก่งเลยประกาศได้มันก็ไม่ใช่ ก็ต้องฝึก เนี่ย พัฒนาขึ้นมา ในกลุ่มเขาก็ใจดีนะครับก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำ เขาก็บอกว่าอาจารย์อย่ามาบินคนเดียวนะอย่าอายก็บอกอย่าอายอย่าเป็นบินคนเดียว เดี๋ยวมันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว มันจะช่วยไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเคยมีพี่เขาเล่าบอกว่าเนี่ยไปบินคนเดียวใช่ไหมแล้วมีพวกติดยา มันมาหยิบไปเลยแล้วเราก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะเราบังคับเครื่องบินอยู่นึกออกไหมครับพี่น้อง มันหยิบเข้าของไปเลยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย เนี่ยเขาบอกอย่ามาบินคนเดียวแล้วสองเนี่ยต้องบินกับคนที่แนะนำ ว่าต้องบินยังไง นะถ้ายังไม่คล่องก็อย่าเอาเครื่องขึ้นเอาเครื่องลงให้พี่เลี้ยงเนี่ยเอาเครื่องขึ้นเอาเครื่องลงก่อน แล้วอยู่บนท้องฟ้าอยู่ในตำแหน่งความสูงที่รู้สึกปลอดภัยแล้วนะครับก็เริ่มที่จะฝึกนะ ดูว่าแก้ไขอาการยังไงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องขนาดระดับมืออาชีพเนี่ยผมดูในคลิป YouTube เนี่ย บินสวยงามพี่นะครับแต่พอกำลังจะเอาเครื่องลงนะครับลมมันเกิดมีปัญหานะฮะ เครื่องเนี่ยสะบัดขึ้นมาเนี่ยหัวปักพื้นพังเลยพี่น้องครับเครื่องลำหลายแสน ก็เหมือนกันครับพี่น้อง คริสเตียนเราเองก็ต้องมีพี่เลี้ยงนะฮะคอยที่จะดูแลคอยแนะนำทั้งในเรื่องของการเปิดพระคัมภีร์อ่านการเฝ้าเดี่ยว ฝึกในการอธิษฐานอย่ากลัว อย่ากลัวที่นำอธิษฐานอย่างเงี้ยผมก็พยายามหนุนใจพี่น้องที่จะฝึกในการนำอธิษฐานในกลุ่ม นะอย่าไปกลัว นะบางคนกลัวว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ให้นำอธิษฐานไม่กล้ามาแล้วนะครับอย่าไปกลัวเนี่ย หรือบางที ให้แบ่งปันพระคำสั้นๆก็อย่าไปกลัวฝึกฮะต้องฝึกเนี่ยเหมือนผมต้องฝึกเครื่องบินนะ ผมกลัวไม่ได้ถ้ากลัวไปก็จบเลยนะครับ ผมตั้งใจว่าผมอยากจะเอาเครื่องบินเนี่ย มาบินนะครับลากผ้าข้างบนเนี่ยพระเจ้ารักคุณพระเยซูรักคุณอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือความตั้งใจแต่ถ้าผมท้อใจนะครับ ผมไม่เอาแล้วนะครับก็จบกัน สิ่งที่คิดที่สิ่งที่อยากจะทำอ่ะจบเลยเนี่ยโอ้ยคนเต็มเลยพี่น้อง เต็มโบสถ์เลยครับผมต้องไปหาที่จอดอื่นแล้วครับ เข้าไม่ได้ นะ เอาแล้วไง เดี๋ยวดูว่าจะจอดแถวนี้ได้ไหม โอ้โหคนเพียบ ถ้าจะไม่มีที่จอดด้วยนะครับเนี่ยรถเต็มเลยฮะ ยุ่งแล้วครับงานนี้ ดูก่อนครับว่าจะยังไง เสียบตรงไหนได้บ้าง ไม่มีเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับเด็กนักเรียนที่จบม.6 นะครับ โรงเรียนตังคริสเตียนกับบัวนะเขาจะมาจัดพิธีจบที่นี่นะครับ ก็ดีใจด้วยที่น้องๆก็จบการศึกษากัน สรุปว่าไม่มีที่จอดเลยครับ เนี่ยพี่น้องเต็มหมดเลยครับด้านหลังโบสถ์ก็เต็มหมดนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมเข้าไปจอดข้างในได้ไหม จอดได้ไหม จะจอดได้ไหมรถเต็มหมดเลย รถเพียบเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนหาจังหวะก่อน พี่ชายพันธ์ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ